Hoje eu quero mais. Eu sei que hoje tu quer mais. Eu sei que menos não dá mais. Me diz que tá querendo mais. Hoje eu quero mais, eu sei que hoje tu quer mais.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ StarZab วันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะฝ้ายในช่วงสุดท้ายแบบนี้นะคะ วันนี้จะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆมาฝากกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท เค เอ็น เอ อินเตอร์ฟาร์มา จำกัด ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางเภสัชภัณฑ์ และเวชภัณฑ์ชั้นนำ และผู้นำเข้า HYABELL FILLER ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียว เปิดตัว HYABELL ผลิตภัณฑ์สารเติมเต็มบริสุทธิ์ใหม่ล่าสุด สี่ ซีรีส์ มาตรฐานแบรนด์ระดับโลกจากประเทศเยอรมนี พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ เอ ศุภชัย ร่วมเสริมภาพลักษณ์และคอนเฟิร์มเคล็ดลับความงามให้ผิวสวยอย่างเป็นธรรมชาติ
ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจความงามในประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะมีภาวะทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
หลาย ๆ อย่าง อย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ แต่ด้วยธุรกิจความงามก็ยังมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะทุกคนต้องสวยตลอดทุกวัน <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับเพราะทุกคนต้องสวยต้องดูดี
ใช่
ใช่
และในปัจจุบันเนี่ยคนเราหันมาดูแลสุขภาพและความงาม
ค่ะ มากขึ้น
มากขึ้น
ค่ะ
และยิ่งคนรุ่นใหม่เรายิ่งสนใจในบุคลิกภาพและการแต่งตัวความงาม
ค่ะ
ทุกอย่างเราเลยมองเห็นถึงความสำคัญของความงามครับ เราเลยอยากที่จะผลักดันธุรกิจตัวนี้ซึ่งฟิลเลอร์ของเราเป็นสารเติมเต็มบริสุทธิ์ของประเทศเยอรมนีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ของเราเนี่ยเป็นฟิลเลอร์สารเติมเต็มบริสุทธิ์อย่างเป็นชนิด monophasic ใช่ไหมฮะเป็น monophasic ใช่
โอ้โฮ เยี่ยมมาก ค่ะ
และของเราทุกรุ่นเนี่ยเป็น soft gel ครับ เราเปิดตัวกัน สี่ รุ่น สี่ ตัวของเราก็คือ HYABELL Lip HYABELL Deep HYABELL Basic และ
ค่ะ
HYABELL Ultra ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเนื้อเนียนละเอียดค่ะ ไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็อยู่ทรงได้ทนนานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเลยก็คือเอ่อคุณภาพจากประเทศเยอรมันเอ่อรับรองได้ในเรื่องของคุณภาพการผลิต เพราะเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในสามของโลกอยู่แล้วทุกท่านทราบดี เพราะฉะนั้นถ้าจะขออย.เยอรมันผ่านเนี่ยสบายใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ต้องมีคุณภาพมากค่ะ
พี่เอก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งคุณหมอและทางทีมที่เลือกพี่เอเป็นพรีเซนเตอร์ ถือว่าได้รับเกียรติที่พี่เอรู้สึกประทับใจ
ได้รับเกียรติเหมือนกัน <laughs> เป็นเกียรติของเราเหมือนกันที่
โอ
ดีใจ้มากที่
พี่เอม
นะ
ได้พี่เอมา
า
ครับ
อืมใช่
Join Together ด้วยกันทำด้วยกัน
ครับ
เพราะจริงๆแบบพอพูดถึง
นี่เนี่ยค่ะ
beauty is easy อะในหัวชาคือพี่เอเลยเพราะว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะขอบคุณ
ถ้าไม่ได้คนนี้ก็ไม่เอาใคร
ครับ
มากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เปิดใจกว้างให้สำหรับทุกเพศทุกวัยดีกว่า ใช้คำนี้ค่ะ ที่เปิดใจ
ใช่
ค่ะ
กว้างรับทุกเพศทุกวัย ซึ่งเราก็เต็มที่กับอันนี้อยู่แล้ว และถือว่าเป็นเกียรติมากๆด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ พี่เอฝากด้วยนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่างานอีเวนต์ดีๆที่จัดขึ้นนี้โอ้โหน่าสนุกน่าไปทุกๆงานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของฝ้ายแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ